เรียนท่านคณะกรรมการประเมินด้วยความเคารพ ข้าพเจ้านายสุทัศน์ สังคะพันธ์ ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ วิทยาฐานะศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำเสนอปัญหาสู่แรงบันดาลใจ จากผลการนิเทศการศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่กำกับนิเทศ ติดตามส่งเสริมและสนับสนุน คุณครูที่รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะรายวิชาภาษาอังกฤษ ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของทุกสังกัดในจังหวัดร้อยเอ็ดครับ และจากผลการนิเทศพบว่าครูมากกว่าร้อยละ 50 ครับ ที่จัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีความต้องการที่จะพัฒนาและส่งเสริมสมรรถนะของคุณครูเอง เพื่อให้เกิดการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพครับ จากสิ่งดังกล่าวทำให้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่จากที่รับมอบหมายตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการนิเทศการศึกษาครับ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนด้านการจัดการศึกษา การพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ และมีภาระงานตามที่กคสกำหนดครับ และมีระยะการดำรงตำแหน่งตามมาตรฐานวิทยาฐานะ ครบรอบการประเมิน 6 ปีครับ ซึ่งสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ดำเนินการคือ การวางระบบการทำงานตามกระบวนการนิเทศการศึกษาที่ประกอบด้วย 1. การศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบันและความต้องการครับ 2. การวางแผนการนิเทศ 3. การผลิตสื่อการนิเทศการศึกษา 4. การปฏิบัติการนิเทศอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และ 5. การรายงานผลการนิเทศตามลำดับครับ ซึ่งจากกระบวนการเราได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูล ปัญหาจากคุณภาพการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ประเด็นที่ 1 ครับ ประเด็นต่อมาคือครูขาดความมั่นใจ ครูบางท่านจบไม่ตรงเอก ครูไม่เข้าใจกระบวนการเขียนแผนการสอน หรือแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเป้าที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถสื่อสารได้เป็นอย่างดี ครูขาดการผลิตสื่อที่มีประสิทธิภาพครับ ครูไม่มีการรวมกลุ่มกันเพื่อสะท้อนผลการเรียนรู้ หรือการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และอีกประเด็นสำคัญครับ ครูไม่ได้รับการนิเทศอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง รวมทั้งการสัมภาษณ์ครูพบว่า คุณครู ผู้บริหาร และคณะศึกษานิเทศก์เองต้องการมีส่วนร่วมในการนิเทศกำกับติดตามครับ จากปัญหาที่ต้องเร่งรีบแก้ไขในปัจจุบันนี้คือ การสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร คิดเป็นร้อยละ 80 ครับ ที่ไม่สามารถบรรลุเป้าตามเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งไว้ ประกอบกับการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ พบว่าผลสัมฤทธิ์ภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ต่ำที่สุดคือสาระที่ 1 ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ตัวชี้วัดที่ 1 ความเข้าใจและการตีความเรื่องที่ฟังและอ่านจากสื่อประเภทต่างๆ และแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุและผลได้ ซึ่งนักเรียนได้คะแนนต่ำสุดครับ ดังนั้นการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารจึงเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญครับ ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ร่วมมือกับครูผู้สอน และทำอย่างไรนักเรียนที่จะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจึงมีความคิดเห็นตรงกัน และข้าพเจ้าซึ่งได้รับมอบหมายรับผิดชอบ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนั้น มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะพัฒนาร่วมกันเช่นกันครับ นี่คือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าในฐานะผู้รับผิดชอบ ได้นำสู่แผนการนิเทศการศึกษาครับ โดยวิเคราะห์ ออกแบบ พัฒนาครู สร้างนวัตกรรม นิเทศกำกับติดตาม พัฒนาเครือข่ายตามลำดับ และนำแผนนิเทศนี้เสนอต่อผู้บังคับบัญชานะครับ เพื่อบรรจุแผนในระดับหน่วยงาน และเป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2564 ครับ จากความสำคัญเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งเป็นต้นเหตุที่สำคัญครับ และความสามารถของครูในการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้วยเช่นเดียวกัน และนักเรียนก็ประสบปัญหาการสื่อสารมาโดยตลอด ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และก็ส่งผลสัมฤทธิ์ให้กับผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์การเรียนต่ำ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในโรงเรียนทุกสังกัดในจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งพบว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษตั้งแต่ปี 2511 ถึง 2513 คิดเป็นร้อยละ 34.20 32.49 และ 33.70 ครับ ดังนั้นการนิเทศการเรียนการสอนพบว่ามีครูผู้สอนภาษาอังกฤษที่มีความต้องการนะครับมากกว่าร้อยละ 50 ที่ต้องการพัฒนาและรับการนิเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะส่งผลให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ และสามารถนำไปใช้ชีวิตประจำวันได้ สิ่งนี้จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าในฐานะศึกษานิเทศ ผู้รับผิดชอบ ได้ศึกษาค้นคว้าวิธีการนิเทศ เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหานี้ครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อให้ผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความรู้ความสามารถและทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เข้าถึงองค์ความรู้ก้าวทันโลก รวมทั้งการพัฒนาตนเองเพื่อนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ในการดำเนินงานเพื่อที่จะวิเคราะห์ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยการใช้กรอบมาตรฐานความสามารถภาษาอังกฤษที่เป็นสากลที่เรียกว่า The Common European Framework of Reference for Languages หรือ CEFR ครับ จึงเป็นกรอบความคิดหลักในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของประเทศไทยณตอนนี้ ทั้งนี้ในการออกแบบ ข้าพเจ้าได้ออกแบบได้เริ่มวางออกแบบตั้งแต่หลักสูตร การพัฒนาการเรียนการสอน การออกแบบทดสอบการวัดประเมินผลการพัฒนาครู รวมถึงการกำหนดเป้าหมายเพื่อการสื่อสาร ตลอดจนนำนโยบายจุดเน้นหลักสูตรมีความสอดคล้องกันเพื่อเห็นถึงทิศทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ จากความสำคัญและปัญหาดังกล่าว จึงทำให้ค้นพบข้างต้นว่าภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่จำเป็นต้องรับการพัฒนาทั้งครูผู้สอนที่ส่งผลให้กับผู้เรียนนั้น ในฐานะศึกษานิเทศเองครับ ได้พยายามศึกษาค้นคว้าเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่จะพยายามช่วยเหลือครูให้สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยการศึกษาวิธีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่กระทรวงได้ให้แนวทาง รวมทั้งการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่ปรากฏในเอกสารที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งงานวิจัย และกระบวนการวิจัยที่เป็นระบบครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community ที่เป็นการสร้างเครือข่ายของคุณครูในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งข้าพเจ้าได้เสนอกระบวนการนิเทศแบบ 5 ขั้นตอน ซึ่งประกอบไปด้วยตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ครับการวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการ ขั้นตอนที่ 2 การวางแผน การสร้างการรับรู้ ขั้นตอนที่ 3 การฝึกปฏิบัติ และการนิเทศแบบมีส่วนร่วม ขั้นตอนที่ 4 การประเมินผล และขั้นตอนที่ 5 การยกย่องเชิดชู และรายงานผลการนิเทศครับ โดยการสร้างหลักสูตรฝึกอบรม การพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอน การสร้างเครือข่ายพี่เลี้ยงแบบชี้แนะ Coaching and Mentoring ในการช่วยเหลือครูครับ สร้างแนวทางและพัฒนาวิธีการปฏิบัติการที่เป็นเลิศในการพัฒนาวิชาการ การส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างเครือข่ายสถานศึกษาทั้งระบบ โดยได้เริ่มดำเนินการมาแล้ว 3 ปีงบประมาณครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ที่คาดหวังอยากให้ครูผู้สอนสามารถจัดการในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ตามกรอบมาตรฐาน CEFR ที่มุ่งเน้นให้เกิดการเพื่อการสื่อสารทำให้ผู้เรียนนั้นมีประสิทธิภาพในการสื่อสารได้ และคุณครูสามารถทำงานเป็นทีมผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และสามารถที่จะนำไปพัฒนาสมรรถนะครูได้เช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งนี้ข้าพเจ้าได้พัฒนาแผนการนิเทศการศึกษาภายใต้หลักธรรมาภิบาล การมีส่วนร่วม ซึ่งข้าพเจ้าได้ดำเนินการทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทายรับรองเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นและพัฒนาในการพัฒนาแผนการนิเทศการศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่งและภาระงาน ตลอดจนมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาในการพัฒนาครูสอนภาษาอังกฤษ ให้สามารถจัดการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน หรือส่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการดำเนินงานกระบวนการนิเทศการศึกษาอย่างเป็นระบบครับ เริ่มจากการศึกษาสภาพปัญหา ศึกษาความต้องการของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง วางแผนการนิเทศการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และรายงานผลการนิเทศอย่างเป็นลำดับต่อไปครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราได้มาจะได้สารสนเทศที่เป็นหลักฐานข้อมูลในการพัฒนานำไปวิเคราะห์ออกแบบการวางแผนการนิเทศอย่างเป็นระบบและมีธรรมาภิบาล เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในแผนนิเทศ ได้แสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้มีแนวคิดต่างๆ ต่อแผนการนิเทศเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป จากนั้นข้าพเจ้าได้สร้างสื่อและเครื่องมือประกอบในการวางแผนการนิเทศการศึกษา ประกอบด้วยคู่มือการนิเทศ แบบนิเทศการศึกษา คู่มือ ครู แบบสังเกต แบบสัมภาษณ์ แบบถอดบทเรียนเป็นต้นครับ จากนั้นปฏิบัติการนิเทศการศึกษาโดยการจัดทำปฏิทินการนิเทศการศึกษา โดยให้ครูผู้สอน และผู้บริหารสถานศึกษา รวมทั้งสถานนิเทศ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ก่อนที่จะนำไปใช้ และเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการรายงานผลการนิเทศการศึกษาด้วยเช่นกันครับ ซึ่งทั้งหมดคือกระบวนการพัฒนากระบวนการนิเทศ ที่จะนำไปจัดทำเป็นแผนพัฒนาการนิเทศการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารสำหรับครูที่รับผิดชอบสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 3 ในการจัดการศึกษาของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซึ่งทั้งนี้แผนนี้มุ่งเน้นการออกแบบการนิเทศอย่างเป็นระบบ มีกลยุทธ์การนิเทศที่หลากหลาย มีการประเมินแผนการนิเทศการศึกษา นำผลการประเมินมาปรับปรุงแผน เพื่อแสดงให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งผลถึงคุณภาพผู้เรียนที่แท้จริง ตลอดจนผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอนอย่างยั่งยืนในการพัฒนาผู้เรียน และเน้นที่คุณภาพให้สอดคล้องกับหลักสูตร ที่จะเป็นเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนภาษาอังกฤษเป็นหลักควบคู่กันไปครับ ด้วยวิธีการสอนงานและระบบที่เป็นพี่เลี้ยง เสริมการนิเทศ Coaching and Mentoring ดูแลผู้รับการนิเทศแบบเป็นกัลยาณมิตร สนับสนุนและส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนการสอน ตลอดจนการสร้างเครือข่ายการนิเทศ ในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การสร้างเครือข่ายการนิเทศแบบมีส่วนร่วม การสร้างภาวะผู้นำร่วมกันทำงานเป็นคณะครับ ซึ่งในการพัฒนาในครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนารูปแบบการนิเทศ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะครู ด้านการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารตามมาตรฐาน CEFR โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ซึ่งทั้งหมดเป็นแรงบันดาลใจสำหรับข้าพเจ้าที่ตั้งใจจะปฏิบัติหน้าที่ของสารนิเทศ ให้สามารถที่จะพัฒนาส่งเสริม สนับสนุน สมรรถนะ และด้านอื่น ๆ เพื่อให้คุณครูสามารถจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารตามมาตรฐาน CEFR และสร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และที่สำคัญไปกว่านั้น ถ้าคุณครูมีการพัฒนาได้เป็นอย่างดียิ่งแล้ว ผลลัพธ์ยิ่งสำคัญกว่าครับ คือคุณภาพของผู้เรียน ซึ่งดังคำกล่าวที่ว่าการทำงานที่สามารถที่จะร้อยรัดและสอดคล้องกันก็ประกอบไปด้วยการบริหารการจัดการศึกษา การเรียนการสอนคือครูผู้สอน และการนิเทศการติดตามของสารนิเทศ สมกับคำที่ว่าศึกษานิเทศเป็นกัลยาณมิตรกับคนทุกคน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ